ช่วยด้วย ช่วยด้วยพี่น้อง โอ้ย เข้ากระยาก รถกระตาย โอ้ย
มันแคบ
แคบเนาะ อ่า แล้วบาด
บาทนี่ เฮ้ย
ฮะ
จอดกัน
มันมันยังมันฮ้อนบ่
มันฮอด
โอ้ยเนาะ อ่าเอาข่อยก็หาจี้ไผให้เจ้านี่แหละ เห็นบ่ อ่า งานเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ลุกทับคอบ่
อ่ารถเพกลางทาง เออนี่นี่นี่อ่าเกาะใช่ตัวนี้บ่เวียด
ไหน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เห็นบ่บ่ขาด
อ่าบ่รุดดอก <laughs> รุดก็บ่ได้เป็นเจ้าบ่าวรถเจ้าเนาะโดยเอาสบายดีก่อน
โดยสบายดีเด้อเนาะ
โดยเนาะพี่น้องเนาะปอ
เอาจะจับให้ค่อยบัดนี้
วันนี้เอารถ อ่าเฒ่าพ่อมาพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยน็อตข่อยเหี่ย
มาบัด อ่าขี่มาฮอดสีบุญเฮืองนี่
บ่ได้บ่ได้ฮ้อนบ่ว่าตา
อ่าเสียงดังแอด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 ฮะ
บ่ได้ฮ้อนบ่
บ่บ่บ่ได้ฮ้อนบ่ได้หยังดอก กี้ว่ามันเป็นหยังวะกี้ว่าหมอนออกหมอน้ำช่างมันบกก็คือว่าเซ็กคือว่าเบิ่งอยู่ว่ะ น้ำในหยังคือว่าใส่อยู่หั่นนะ
โอ้ต้องใส่เกียร์จับ
บัด อ่าบัดมาเบิ่งบาดนี่
เฮ้ย
ฮะ
จอดกัน
มันมันหยังมันฮ้อนบ่
มันฮ้อน
โอ้ยเนาะ อ่าเอาข่อยก็หาจี้ไผให้เจ้านี่แหละ เห็นบ่
มันเป็นเรื่อง
มันอยู่บ่อนใด
มันต้องจับได้โอ้จก จกมานี่
เห็นบ่ อ่า
โอ้ฮะ
ชี้ฮะ
ข่อยจักบอลมันเลย
จักเลย อ่า บัตรเปิดอ่าเบาะขึ้นมาบัตรเบิ่งสายพานย่านตรงล่วงอยู่พี่น้องเนาะ
มาบ่ตะ
แอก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 อยู่ฮะ เอาเนาะ
จำเป็นแล้ว
อ่าเนาะคืนนี้อ่า ถ้าพอเพิ่นโทรมาพี่น้องเอ้ย บอกอ่าบอลไว้น็อตเพิ่นว่า อ่าเฮาต้องหาไม้ไม้ดัดพร้อมเลยเนาะไม้ดัดมันกินเข่งเลย
แม่นแม่น
เนาะ อ่าเบิ่งมาขายภาคนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยใครเนี่ยแต่แอบแอบเข้ามา ทางเนาะพี่น้องเนาะ โอ้กับใครเนี่ยแต่บอลกระโตห่านชินดาดรถหรือว่าอยากให้กินชินดาดบ่เนาะ เนาะ ให้กินชินดาดบ่จักนี่ เอาจังใดกะ กราบทักทายสบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขูสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ มา เดี๋ยวสิ พากันมาแปลงมังก่อน กระเทินอ่านี่แล้วก็ มันใกล้สิฮอดเฮือนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยู่ยังแต่ว่าอยู่แถวไกลนี่พอแห้งบ่เวียดเพิ่น อันนี้ยังอีกลักกลัวๆฮอดเฮือน
ปัญหาแต่ว่าสิจับแนวใดเบิดเท่านั้นแหละแคบซับ
ใช่
นี่นี่ขัง
มันก็เด้ออ่าเฮาสิปอนแบบใดวะ
ดำเรียบร้อย
อ่า
อย่าดอกตบไหมพอเพียงแต่เมื่อฮอดเฮือนตอนนี้
อ่าเบิ่งเบิ่ง
โอเคโอเคโอเค
ได้บ่ได้บ่
ยัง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 มานี่บอตะโอเค
อ่า เห็นบ่
จะจะเก่งไพ่พระขังนี่โอเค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 
เห็นบ่ คักปานหยังแม่นบ่
เบอร์ยังอันนี้มันโมเมนสิบสี่
เบอร์สิบสี่
สิบสองตัวนี้
สิบสองตีมันมัน
มันขังน้อยขังไงโอ้ยอย่าว่าสิบสามคือกัน
เจ้าหันสีอ่า
โอเค
อ่าสีสีสุกๆกลับแล้วบ่นั่นมันนะ
หมดแล้วข่อยสิหันให้มันจับกับคักก่อน
อ่าแล้วก็จังให้มันอันนี้เนาะ
แม่น
นี่แหละพี่น้องเอ้ย สร้างจำเป็น
เดี๋ยวเนาะเบิ่งจับกระเจก็หู้นะมือสั่นดอยๆอยู่
บ่อ่ายังใครแน่ฮู้สาเหตุมันเด้ว่ามันเป็นน้ำหยังหั่นนะ สิ
แต่ว่าก็บ่บ่ชัวร์ได้บ่ตา <laughs> ยังบ่ชัวร์อยู่ข่อยว่า
ยังบ่ชัวร์อยู่
แม่นเพราะว่ามันก็อ่า
ถึงเจ้าสิหันไว้มันก็ยังดังคือเก่าเพราะมันยานเด้
เดี๋ยวเอาแต่ก็ให้มันจับก่อนเด้เพราะว่ายังบ่แน่เด้
อ่าให้มัน เฮาต้องแบบ
ยังยังเอามือหมุนได้อยู่เพราะว่าเกี่ยวมันขาด
ให้
เด้นะ นะหมุนนำกันเต้นๆอยู่
เกี่ยวมันขาดเลยบ่
แม่น
ว้าเด้อเนาะ
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่บ่
กี่บ่ตาว่าหมอน้ำมันเบิดบ่หรือจังไดคือว่าน้ำคือว่าใส่อยู่อะนะ
เกิด ดาดเอาดาดเอาแท้
มาเบิ่งโอ้ยสายพานเพิ่นยานตุลัวอยู่
เกยจกกายบ่วะ
แนวรถขี่มามันฮ้อนเนาะ
เจ้าบ่ตา
เอ้ยดูฮะข่อยก็จักสิซอยใดแคบๆซะ
ลองลองดู เกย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 ฮ้อน
ดาดเอาดาดเอา
แม่ เสียวะ
หรือว่ามุดลงท้องมันพุ่นบ่เนาะ
มันจังว่าเด้อเนาะจังพ่อเห็นรถเพิ่นแปลงรถใหญ่เพิ่นจังแบบว่า
มุดเข้าเลยดิ
มุดลงไปพืชโอเค
ได้บ่
โอเคเด้
เบิ่งดู มาแต่เฮือนน้องนาเฮือนน้องสุดใจพี่น้องเอ้ย
ดีแต่เฮามาอันขับเนาะคันเฮามาเม็ดนี่โอ้ยคนแห่งเห็นเท่าหลาย
<laughs> ก็ อ่าแท้จริงมันก็บ่ได้คำปานใดดอกตอนมานะแต่ว่า
แบบซี่มันบ่ได้เห็นแบบซี่
แล่น ก็บ่ได้แล่นไวเนาะพี่น้องเนาะแล่นหกสิบพี่น้องเอ้ย
ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อแขนยาวยกยาก หกสิบยังเคยเจ้าแลนสามอ่าห้าสิบ
เพราะว่า
ห้าสิบปลาย
ห้าสิบหกสิบ <laughs> เพราะบ่กล้า
หกสิบนี่ก็เขาทรายเลยก็ได้ทรายเลย
บ่กล้าแล่นไวปานใดเพราะว่าอ่าจังใด ยังยังยังบ่จักอ่าใจรถปานใดหั้นนะ
บ่ตาข่อยจกไปได้พี่บ่
อ้าวลองเบิ่งลองเบิ่ง
พี่บ่กี่นี่ นี่เนาะแม่นบ่
เพราะว่ามันแคบนะจักสิช่วยไปได้พี่น้องเอ้ย ช่วยแต่เยื้องไฟนี่แหล้ว
มันได้อยู่บ่คือ
ได้บ่ได้บ่ น่ะสาเหตุนะ ความสิดังน่ะเป็นย้อนสายพานยานอีหลี
แม่นบ่
เอ้านะอ่า
ยังค่อยมาค่อยบ่เห็นละบัด
ที่มันดังอีดๆน่ะยัง
ยังมาข้างนี้บ่ตะ
ยังบ่ได้ฮอดลักซ้ำขายมาเพราะว่าดังอยู่บ่อน
โอเค
ดังอยู่บ่อนห้านซ่อมแปลง เลยมาประมาณ อ่าห้าสิบกว่าเมตรพี่น้อง แต่ห้านซ่อมแปลงเพิ่นก็ปิดแล้ว
โอเค
ที่แรกนะคิดว่าสลามไหม้อันว่าเข้าไปเกาะไปหยังมันได้
แม่นข้อยก็คิดว่าซั่น
ดังแอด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 ฮือว่า แน่นอยู่บ่
มันบ่แน่นเด้
เอามันบ่แน่นปานใดก็ เพราะ
เอ่อนี่คือกำลังพยายามนะ พยายามว่า
แต่ว่ามันกว้างไงว่าเฮาอันหาไม้ดันอันไดสากมันไปเนาะ
นี่จังหวะ
ดูได้อยู่บ่เบิ่งฮะ เอ
ยังสิได้อีกเนาะโอ
อเบิ่งเบิ่งเบิ่งจังซั่นค่อยไปหาเออ
้
หรือว่าเบิ่งเบิ่งคือถ้าว่าเฒ่าพ่อเพิ่น มีแนวอันเล็กอยู่บ่ มีเหล็กดันบ่ เจ้าเห็นอยู่บ่
กระจกกระเจในข้างหลังกะ
นี่เนาะอู้ดามคนตีดามคนตี ได้บ่ได้บ่อ่าเบิ่ง ลองซบเบิ่งนี่
เบิ่งแต่ว่าเจ้าดันดันอ่า
เออนี่นี่อู้สั่นโพด
คือเก่าแล้วบัดลัดทางข่อย
เบิ่งจำตัวมันยาวมันก็สิบ่รัดดอก
จะต้องลอดลงพื้นบ่ตาเอ้ย
ปุทู
เข้าพื้นเลย
ก็พื้น
แม่นดึงดึงลงแล้วข่อยเป็นคนหัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งจ้ะ
ได้อยู่
ได้บ่เดี๋ยวนั้นเนาะ
นะ เจ้าเจ้าเยื่องขึ้นมาเลยเด้
ใช้เลยโทรศัพท์คอยไว้ใช้เครื่องนึง
เอาจักเด้อ
เออนี่เนาะ
ว้าเจ้าเปิดไพ่ไว้สวยโทรศัพท์ข่อยกัน เราที่สมาร์ท
ไอ้นี่แหละมันหุ่งนี่แหละ
พอพอ
หมดหมดลงลืมลืมเลยป่ะ
ขอทั้งหน้าเลยบ่ตา
นี่ใช่
มันจังสิกว้างกว่า
นี่เลย เออ
แต่ว่าก็เบิ่ง
เอาบาทนี่เนาะพี่น้องเนาะตั้งกล้องไว้ก่อน แปลงรถก่อนพี่น้องเอ้ยปั๊มแล้ว ไปมาเวียดให้คนมุดเขาบ่ได้
รอดเล่นเข้าไปน้ำนี่แหละข่อยว่า
เออ
ไปไหนจะเข้าได้
ต้องใช้เทคนิคหน่อยนึง ยังบ่แม่นไม้ข่อยก็เปิดบ่ โอ้ในนี่แล้วสมพอจังแบตเบิดนะ โอ้
เป็นยังไง
ไม้ก็เปิดทุกทางพี่น้องเอ้ย พอตัวน้อยจังเบิดแบต เสียวปื้อทุกทาง
อืม
โอ้ย ไอ้เดี๋ยวนี้ เอาก่อน
คนไหนวะ
ใช่
คนไหน
เนี่ย โอ้ เนาะเห็นบ่
โอเคโอเค
นี่บ่
แม่นนะ
เออ ถึงบ่
แป๊บนึงข่อยยังจับบ่ได้
จับบ่ได้อยู่
หันบ่ได้ น้องเอ้ยโอเค
เอาเลย
โ
เอา เห็นบ่
อเคครับ
ว่าหันลูกนี่บ่บ่ได้บ่ได้
ได้บ่ เอาเรื่องนี้คอยเอาเทื่อละขั้นละตอน รถฉันบ่ได้นะ ต้องมีเทคนิคหน่อยหนึง ปิ้นใส่ปิ้นหัว
เอา
อึ๊บ
อ่า
อึ๊บยังบ่แน่น
นี่มันเห็นบ่
ยังนุ่ยๆอยู่ยังได้อยู่
เอาเลย
เอาจนแน่น มันมีระเบียบหรือบ่วะตะ
ว่า เห็นปะ
โอ้โหโอ้โหโทรศัพท์
ได้
โอ้นี่แต่ว่า
เออเราหนุ่ยเยอะนะ
เป็นอะไรแต่เนาะเอาเดี๋ยว
เดี๋ยว
คือไปบ้าน
ช่วยด้วย ช่วยด้วยพี่น้อง โอ้ย เข้ากระยาก รถกระตาย โอ้ย
มันแคบ
แคบเนาะ อ่า แล้วบัด
จืดเด้อไป
วันนี้บอต้าขี่หาชื่อกระแจสำรองไว้รถคันนั่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ากระแจคันตีนนะ ได้ปะ
ใช่ละเน้นทำนี่ละ
เนี่ยดูปะ
เนาะข่อยหันบ่ได้เลย
อ่า
เจ้าบอลหันข้างนี้ได้บ่
โอ้
เดี๋ยวได้อยู่จังเนาะ
เจ้าเจ้าอันหมุนกระแจ เออจะชัดโอ้ เจ้า นี่ปะ ได้ น่าจะจับจับอยู่ดีที่เนาะ
ก็คอย มากัน ไปได้เดี๋ยว
อ่าคือว่าข่อยอันให้เจ้าไม้แต่ผมดึงไม้บ่ ดึง ดึงข้าวไว้อีกนะคือว่าพวกหันชูดมาอยู่บ่ พวกดึงนะ
เอาบ่ได้เอาท่านนี่พร้อมจับดูเขาคอยมา แปลงมัน
เอา
แม่น
เบิ่งติดเบิ่งก่อน
ต่อได้โอ้ไป เจ้าเบิ่งมันยังหมุนนั่นอยู่บ่
ใช่บ่ เอา
เจ๊ได้
จับก่อน
จับ
หมุนอยู่
โอเค
โอเคเอา เดี๋ยวก่อน
มันบ่
เอิด
ก็ก็ เอาไปไป ละ
เออเออ
ให้เหลี่ยมมันแหละ
แคบเนาะ
เย็ด บัดถึงจังหวะบัดนี่บ่ได้อ่ะ
ชุดก่อนแม่นบ่
นี่ชุดรอบก่อนเอาเอาตามนี่แหละ ไปเป็น
ได้บ่
โอ้
บ่เนาะ
มึงไปมึงด้วยนะ มึงไปมึงด้วย โจ้โอ้ แต่แต่ตรงจะพูดเนาะว่าของ ลาวของมันของต่างประเทศก็ได้ ได้
บ่อ่าบ่เข้าลูก อ่าแม่นบ่ติดมาก่อน
ผมจะบอก
ติดมาก่อนติดมาก่อน บ่บ่บ่
เฮ้ย บ่อยใส่ไพ่เบิ้ลอีกแล้วให้อีก
จะชุบอีก
โอ้ยชุบชุบได้บ่ผู้เดียวค่อยวะ
ขึ้นก่อน
เออ อย่าเข้าตกเด้อ ลบยะ นี่ ไปนี่ เท่เท่ เนาะ
อ้าวเมื่อพี่น้องเอ้ย ว่านั่นดังกิ๊ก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 หยุดทาง ว่าตาโอ้ยว่า ว่าหมอน้ำมันเบิดว่าหมอน้ำหัวกะ ชุ
เจ๊เอาเบิ้ลหรือเปล่า
ว่าเช็คเบิ่งดูฮะ เพราะว่าน็อตมันขาดพี่น้องเอ้ย น็อตน็อตน็อตใดใดชาร์จอะเนาะน็อตใดสากพี่น้องเอ้ยขาด
ดีดีเจ้าทางมานะ
ดีแต่เอาช่างมานำที่บ่เพียด
เจ้าบอยทาง
บ่ อ๋อหรือว่าตัวนี้บ่สิให้โชคมื้อนี้เนาะพี่น้อง โอ้ยเอารถปะเฒ่ามาบัด มาหมากลาย เลขมาน้อยพี่น้องเอ้ย อ่า เอา ไปบัดนี้ถือว่าสำเร็จบ่ได้ลืมหยังบ่บ่เพียด
จะสิลืมหยังเบิ่งก่อน
เช็คง่ะ
มันสิลืมก็ลืมแต่ห้อยแล้วบ่ตาเอ้ย
ลืมแต่ห้อยวะ
แม่
อันนี้ใช่นี่อันนี้ ก็เห็นบ่เฒ่าไว้นี่
เจ๊นะ
เออนี่ละ
โอ้ยดำนี่บ่สั่งจับแพ้เพิ่นโอ้ยเอาบ่เป็นหยัง
เออ ได้ละ
น้ำละ
ถงกระเจ ถือว่าครบโอเค
เอาโทรศัพท์ข่อยเครื่องนึงดิซะ
เออ ไอ้หามาดูเอาไปเบิดดิ ไม้ข่อยก็ใช้ถุงแล้วก่อน ไม้ใช้ถุงแล้วพี่น้องเนาะ
แปดโมงพี่น้องเอ้
แปดโมง
ย เข้าไปยาก
เอาดูเอาขยะ
เป็นลม เป็นลมไปด้วย
นี่ก็ดีใจแล้วข่อยฮู้จักสาเหตุมันแหละน็อตอ่าจับสายสัตว์มันสายสากมัน
สายสาก
สายสากมันอ่า
สายสาก
เอ่อไดสากเนาะไดสากมันมันช็อตเว้ยมันมันขาด โอ้ยหมอกับหมอชั่วเนาะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอ่าปาดูนี่กระเบิดบ่อนี่
ฮะ นี่กระเบิด แห้งคักบาทนี่
อัพคลิปเดินอยู่ห้องอยู่ห้องนู
นี่กระเบิดเพิ่นว่าเอ้าจังใดก็
มา
คือสิได้ขอตัวกลับพี่น้องเลยเนาะให้บ่เวียดจับกล้องให้ก่อนใส่ตากับบาดนี้
เฮ้ย ว้ายเนาะว่าเป็นตาญาติลายตาก็สิบ่มี
เอาเนาะ
โคตรดอกบ่ได้ค่ะ
เอิด
ใจเย็นบ่ตาเพิ่นตดให้เฮาแล้วบ่แม่นเนาะโอ้ย
บ่ได้ตดใช่ครับ เออพี่น้องเอ้ย
ครับ
เอาจังใดก็อ่ากราบทักทายเนาะสบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ปัจจุบันทุกคนอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย ไปเนาะคือว่า เอา สิได้กลับบาดนี้เว้าเลยละลาเลยพี่น้อง
เบิดแล้วฟังเว้านี่เนาะ
เมื่อยนะ
หิวของพ่อหิว
น้ำกระเบิด
น้ำก็อยาก
น้ำกระเบิดกินก่อนนี่
<laughs> โอ้ยเนาะ
ที่แรกนะคิดว่าสลามไม่เขาเพราะว่าขีด มันก็ปกติดีเนาะเวียนเนาะ
แม่นบ่ได้มีหยังแบบว่า
อ่าขี่ก็ปกติดี บัดดังกี้เขาเดียวนึงจอดเบิ้งบัดนี่จอดเบิ้งก็ยังบ่เช่าดัง มอดตาก็บ่เช่าดัง อ่าไขเบิ้งรถจะผ่านยานตะลัวอยู่พี่น้องโอ้ยแม่นละว่ะ
มีแต่ว่ามื้ออื่นเช้าให้จักรถเย็นแล้วก็อ่าเฮ็ดให้เต็มที่
อ่า เก่งไหมมาก
แม่นแต่ว่านี่ก็หันแน่นอยู่แต่ว่าสายพานยังบ่เค็งคือว่าหั่นแหละ
ยังบ่เที่ยงว่าสะพานรถใหญ่เขาต้องเอาเข่งๆนะ
แต่ แม่น เพราะว่ามันก็ดึกดื่นน่ะเนาะข่อยเมื่อผู้เดียวห้วย
มีปุ้ยบ่
โอ้โธ่เห็นหลังอยู่แล้วเนาะ <laughs> เออ
นี่เนาะเนาะ อ่าพระอาจารย์เพิ่นว่าผีบ่มี
ดีบ่มี
ผีบ่มี
โดย
สิ่งทุกอย่างครับปรุงแต่งขึ้นเอง
โดยเอาสาธุ
เขาคิดว่ามันมีมันก็มี ถ้าเขาคิดว่ามันบ่มีมันก็บ่มีเพิ่นก็ได้
โดย เอา
นี่เว้าตามเพิ่นดอกพี่น้อง
หมวกกันน็อกก็บ่ได้ใช้ทางเอื้อยเอาไปอ่าพระธาตุโพน
เรียบร้อย
เรียบร้อยข่อย
เด้อยู่เพื่อนดิ เนาะ มือมาส่งมาเด้อ
บ่ส่งแล้วเนาะมื้อเจ้าก็ขี่รถใหญ่แหละ
ได้ได้ เอออ๋อส่วนใหญ่ก็ส่งเก่าแล้วเที่ยวไปพูดทั่วไปเด้
อ่า
เนาะ
<laughs>
เอาโอเคพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังแห่งใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าวันนี้ก็ มากับบ่เวียดเพิ่นสองคนพี่น้องเอ้ยใครแน่ได้ฮู้สาเหตุ
เออ
อ่าจับเบิ่งบายเบิ่งก็ถึงถึงจุดถึงหม่องจับเจือนะ
โดย
ก็ถือว่า
รอด รอดไปเนาะว่าตาเนาะ
รอดไปสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะในการ แปลงรถพี่น้องเอ้ย อ่าเอามีแต่ว่ามื้อหน้ามื้อในพบพ้อกันใหม่พี่น้องเพิ่นเพิ่นเลิกงาน อ่านี่พ่อนเพิ่น อ่าอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกทุกคนเนาะร่ำรวยเงินทองเบิดทุกทุกคนเด้อครับพี่น้องเนาะก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบายเด้
<laughs> เออ โดยสบายดีเนาะครับพี่น้องเนาะ
อ โอ้ยโอ้ย